ถ้าไม่มีเจ้าหมูนะไม่รู้จะอยู่ยังไงในชีวิตเนี่ย มาดิสักทีดิ สักทีดิสักทีดิสักทีดิ <laughs> เกิดที่รั้วเกิดที่รั้วก็ตายไปดิตายดิตาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วและในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันนั่นเองค่ะซึ่งนี่ก็เป็น Minecraft One Block นั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ One Block แบบปกติค่ะทุกคนเพราะว่านี่คือ One Block Horror ค่ะซึ่งเหมือนบุ๋มเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะทุกคนแต่ว่ารอบนั้นเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่หมายถึงว่าเราสร้างอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยแต่วันนี้ถามว่าจะเล่นแบบซีรีส์ยาวไหมก็อาจจะยังนะคะแต่ว่า เราจะลองแบบเล่นเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดแล้วกันนะคะแล้วมัน วางบล็อกบ่ได้โอ้ทำไงดีเนี่ยโอเคแป๊บนึงนะ ชึบโอเค นี่เราต้องต่อบล็อกออกมาเพื่อให้ได้พื้นที่มากที่สุดนะคะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มก็จะพยายามมาเปิดหน้าบ่อยๆขึ้นนะคะ <laughs> โอเคได้กล่องฟรีแต่กล่องฟรีเนี่ยมันก็ดีนะแต่เดี๋ยว เราทำสแลบเพื่อให้มีพื้นที่นี่เห็นไหมล่ะ จีเนียสทุกคน ปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคตอนนี้เขาให้เราขยายแพลตฟอร์มนะคะก็บรรดาผีที่จะมา jump scare ก็อย่าเพิ่งมาเลยนะ ขอเราทำการขยายแพลตฟอร์มอีกสักนิดนึง โอเค อุ้ย ตกใจเจ้าหมู <laughs> แป๊บนึงมานี่ด่วนๆเลยสร้างแบบว่า พื้นที่ให้เจ้าหมูเพิ่มเติมก่อนฝั่งนี้มันต้องมาอีก2บล็อก เพื่อความเท่าเทียม เราจะทำแบบนี้ แค่นี้พื้นที่ก็จะโตขึ้นมากๆแล้วแล้วเราก็จะขยับมาฝั่งนี้เพื่อรองรับสัตว์ใหม่ๆที่จะเข้ามาในเกาะเราโอเค แต่ตอนนี้เจ้าหมูอาจจะยังไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเรายังทำรั้วทำอะไรให้เจ้าหมูไม่ได้โอ้ โอเค สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีนะเราจะทำฟาร์มต้นไม้เล็กๆกันค่ะทุกคนเดี๋ยวขอต่อเพิ่มไปอีกนิดนึงโอ้ย ถ้าจะต่อได้แค่นี้อะนะ สองสัก3บล็อกไปอ่ะก็วางตรงนี้ แล้วก็เป็นไปได้บุ๋มอยากจะทำ สแลบเพิ่ม นี่แบบนี้ แล้วก็จะมีการกันไม้ตกนิดหน่อยเรียบร้อยทำที่ตัดไม้ดีๆไหมแล้วก็เดี๋ยวทำรั้วให้เจ้าหมูด้วย พอไหมเนี่ยไม้เรา ค่อนข้างที่จะน้อยมาก ได้แค่9อันอะ พี่ว่ามันแคบไปลูกเดี๋ยวรอก่อนนะ ทำที่อยู่ให้หมูน่าจะปลอดภัยกว่าตัวเองอีกมั้งเนี่ยเราโอเคแต่ยังไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้ใช่ไหมงั้นรอก่อน อุ้ย อะไร เสียงอะไร ในบุ๋มไม่ได้ใส่หูฟังบอกเลยว่าเปิดลำโพงอุ๊ยโอ้ต้นไม้โตเร็วมาก โอเค อยากหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ ไม่อยากคุยด้วยหรอกหยุดพูดเลย โอเคอะไม่โอ้ ย เสียงอะไรวะ มันมาหลอนประสาทเราเฉยๆนะคะเราอย่าไปสนใจมัน อย่าไปสนใจมัน มันไม่มีตัวจริงมันไม่มีตัวจริง โอเคเห็นปะ มันมาหยอกเล่น เราก็รู้ทันไงทุกคนเห็นปะล่ะ เราก็จะไม่ติดกับกันง่ายๆ <laughs> ก็ทำออกมาก่อนฝั่งนี้อาจจะเป็น ใหญ่ๆเลยดีกว่าเพราะว่าเป็นเหมือนแบบฟิลเกาะหลักเรา จะวางกล่องติดกันแบบนี้นะคะเราก็ จะมีของบางส่วนเก็บเข้าไป อ่าฮะ แล้วเราก็ไปกันต่อ ยังไหวนะคะวันที่1บอกเลยโอ้ โห ได้ไม้ได้ท็อตมาด้วยโอ้ยสว่างแล้วโอเครอเปลี่ยนเฟสอ่ะอุ้ยป้าบนี่กล่องค่อนข้างเยอะเลย <laughs> เราก็ทำที่อยู่ให้เจ้าหมูเพิ่มนะ เจ้าหมูจะได้อยู่แบบสุขสบายแป๊บนึงนะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่แล้วก็ทำประตูสักหน่อยเปิดปิดได้ โอเคเนี่ยไปเจ้าหมูเดินเข้าไปเร็ว เดินเข้าไป คือมันแคบไหมหรอลูก เข้าไป แกจะปลอดภัยในคืนนี้เชื่อฉัน บุ๋มว่าจะทำให้แบบรอบๆที่ขุดอะให้มันปลอดภัยมากกว่านี้อยู่นะเผื่อแบบเจออะไรไม่ดี โอเคอุ้ยโปเตโต้โอ้ เราจะทำการเกษตรได้แล้วนะคะ อุ้ยอุ้ยน่าสนใจมาก แป๊บนึงนะรู้แล้วเอาดินมาก่อนเอาดินมาก่อน ตัดไม้ไปบุ๋มจะทำฟาร์มข้าวค่ะทุกคน เฮ้ยน่าสนใจ อุ้ยตกใจอุ้ยเจ้าหมูมีเพื่อนเพื่อนหมูเพื่อนหมูเพื่อนหมูไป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  เข้าไปอยู่ด้วยกัน <laughs> ได้เพื่อนให้เจ้าหมูแล้วโอเค ความห่างกันออกไปอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่ากลัวว่า จะมีตัวอะไรไม่ดีมาเกิด เราก็จะสร้างหนทางของการ ขยับไปอีกหน่อยนึงเพื่อทำฟาร์มนั่นเองนะคะนี่ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็วางรอบๆด้วยสแลบหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาเกิดนะ เพราะว่ายังไม่ได้ ไม่ ไม้มันยิ่งหายากโอเค บุ๋มกลัวมีตัวอะไรมาเกิดไงแล้วอุ๊ย เราจะไม่พูดถึง ตัวอะไรทั้งนั้น ห้ามมาเกิด โอเค วางน้ำนะคะ วางน้ำ แล้วเราก็ ด้วยความที่ เราจะเอาแบบมีอะไรอยู่ข้างล่าง นี่ คิดได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรายังไม่พอนะคะ เราต้องทำสิ่งนี้ เรามีโปเตโต้1อัน ก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ ปั๊บ อุ้ย ไม่ยอมเสียงเลยอ่ะ เสียงไม่สนุกเลย <laughs> มีเสียงหลอนๆนี่คือแบบ โอเค มีกล่อง โอ้ จริงๆต้นไม้เนี่ยบุ๋มทำฟาร์มเพิ่มได้นะ แต่ว่าต้องให้มันห่างๆกันนิดนึง
It's a game of cat and mouse.
ปุ๊ก โอเค อุ้ย หมูอยู่ด้วยได้ไหม ตัวอะไร ทุกคน โอ้แล้วก่อนจะเช้า เอางี้ไหม เราห้ามมันมาได้ไหม นี่ ห้ามมา <laughs> อย่ามานะ อยู่ด้วยหมู ถ้าไม่มีเจ้าหมูนะไม่รู้จะอยู่ยังไงในชีวิตเนี่ย แล้วเราไม่สามารถนอนข้ามได้ด้วยนะคะ เรามียาด้วยนะ แบบยา กันกลัวเหรอ นี่บุ๋มต้องหา อยู่กับหมูน้องหมูยังไม่อยากมองเลยทุกคนดูดิ ไปยัง ชิบหายชิบหายชิบหาย skinwalker เอ้า ดีนะที่เราตายอยู่บน <laughs> ไม่เรียกว่าตายแล้วกันนะ เรียกว่าอะไรดี เราแค่เกิดใหม่นะคะเกิดใหม่ มันคงไม่มาแล้วมั้งคืนนี้ ตอนแรกว่าจะเล่นแบบว่าไม่ให้ตายแต่ บุ๋มอาจจะยังนะเป็นไปได้ยากมากที่จะไม่ตาย จะเป็นไปได้ยังไงอะแล้วคือดูความมืดดิมืดเลเวลเนี่ยหรือจริงๆแล้วมันต้องมี slab ไปวางปะ ให้มันไม่เกิดอะ นี่อย่างนี้มาก่อนเลยขั้นแรก no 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 อย่างนี้ก็ไม่น่าเกิดมั้งถ้ามันจะไม่เกิดอะ อุ้ย ช่วงนี้ขวัญยิ่งอ่อนอยู่ หมูจริงใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หมูปลอมใช่ไหมคือจริงๆมันไม่ได้ปลอดภัยหรอกตรงเนี้ยเอาจริง แต่เราแค่รู้สึกว่า อยู่ด้วยกันมันอ้ว โอเค โอเค ไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้เราจะคิดไปเอง คิดไปเอง <laughs> อยู่ด้วยได้ไหม <laughs> อยู่ด้วยได้ไหม <laughs> ขออยู่กับเจ้าหมูแบบนี้ให้สบายใจหน่อยได้ไหม <sighs> เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย เอ้ย บุ๋มว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างว่ะ ต้องทำอะไรสักอย่าง งั้นเราอยู่กับเจ้าหมูเลยได้ไหม อยู่ไหน อันนี้มาหยอกเล่น อันนี้มาหยอกเล่น อันนี้ไม่ได้เล่นจริงใช่ไหม โอเค คิดอีกทีนึงอยู่ข้างในนี่ก่อน <laughs> คืนนี้ขออยู่กับพวกหมูก่อน ไม่ไหว ตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวเราทำเป็นบ้านที่ โอ
You're gonna run and
เค นี่ เราเป็นแบบใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวทำทางขึ้นข้างหลังนี่แหละ ก็ไม่ได้กลัว แต่แบบว่า เราจะอยู่ใกล้ๆกับพวกหมู โอ้ย แต่ผมว่าสูง3บล็อกน่าจะดีกว่า เช้าสักที โอเค นี่ทางขึ้นบ้านเราแน่ ถือว่าโอเค ก็ข้างๆแบบนี้ไป บ้านยังไงยังไม่ได้คิดนะคะ คิดแค่ว่าตอนเนี้ย เอาอย่างนี้ก่อน <laughs> คิดแค่นั้น อยู่กับน้องหมูให้ได้ก่อน โอ้ย อย่าให้มีเตียงนะ นี่ถ้าเรามีเตียงเราก็จะนอนบนนี้ ชิวๆ <laughs> ชิวเวอร์ อันนี้ ไม่ตลก คือบอกเลยว่าไม่ตลก เจ้าหมูยังอยู่ดีนะ โอเค นึกว่าโดนสาปเป็นตัวอะไรไปแล้ว ปิดให้มันเต็มไปเถอะ เราจะปิดแบบไม่เต็มมาทำไมตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ อ๋อ เริ่มเช้าแล้ว ว้าว บ้านบนคอกหมู ตรงนี้น่าไม่น่าเป็นแบบนี้เลยอะ วางเป็นสแลบน่าจะเหมาะสมกว่า โทษนะเจ้าหมูแต่ว่ามันแบบว่าอยู่คนเดียวมันไม่สบายใจเท่าไหร่ ก็เลยจะต้องมาเบียดเบียน โอเค น่าจะพอไหว ทอดยิ่งมีอันเดียว นี่ แบบนี้ นี่ โอเค ต้นไม้โตแล้ว มันจะตกลงไปข้างล่างปะ โอเค โอ๊ะ อ่ะ ได้อยู่
You try to hide, but I am gonna get ya.
ไม่ได้ หลบซ่อนเลยจ้ะ อุ๊ย อันนี้ก็ต้นไม้สวยๆนะเนี่ย ชอบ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 ต้นนี้ แอบมาปลูกไว้ฝั่งนี้ก็ได้ เป็นพื้นแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ก็เอาเหอะ มันโตมามันสวยอะต้นเนี้ย สเลีย แค่เดียวพอ เดี๋ยวมันไม่โต อุ้ยมันต้องใช้ ไอ้นั่นให้โตนี่ อย่างนี้ก็ไม่โต โอเค นี่เป็นเกาะที่ครั้งแรกเลยที่สร้างมั่วที่สุดแล้วนะคะ <laughs> เท่าที่เล่นมา มีตัวอะไรจะมาอีกไหม แบบ ถ้ามีตัวอื่นอีกบุ๋มว่าต้องสร้างแบบว่าเกาะสำหรับรองรับตัวอื่นด้วย อุ้ย อุ้ย งั้นต้องขยาย <laughs> อาณาจักรแล้วแหละ เจ้าวัวมา เราจะรองรับสัตว์ทุกชนิดที่เกิดมา เพราะว่า บุ๋มไม่สบายใจกับการอยู่ <laughs> คนเดียวบนเกาะนี้เลย <laughs> ก็ดูเอาแล้วกัน ใครจะสบายใจก็สบายใจไปเถอะ น่าจะพออัดวัวเข้าไปได้ โทรศัพท์แจ้งเตือน Shopee โอเค เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ <laughs> ได้ นี่ โอ้ย ปะปะปะเจ้าวัว เจ้าวัวเข้าไป เข้าไป เข้าไป อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เข้าได้ปะเนี่ย ได้นะ โอเค โอเค perfect นี่นะคะทุกคน บ้าน <laughs> อาจจะเรียกว่าบ้านแบบแปลกๆนิดนึงอะนะ แต่ว่า เราต้องใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์ที่สุด อันนี้จะแบบแอบทำเป็นโมเดิร์นนิดหน่อยนะ จะได้ดูแบบเอ้ย ดูมีอะไร <laughs> ไหม <laughs> ปั๊บ ปั๊บ แบบนี้ เป็นยังไงล่ะเนี่ย จะต้องดูข้างล่าง คือบ้านแคบมาก จริงๆทำแบบแค่พอนอนแค่นั้นเลยนะคะ นี่ นี่ เป๊ะนะ เฮ้ย ทำทำไมไม่รู้นะคะ อันนี้ไม่มีเหตุผลในการทำ แต่ว่า บุ๋มทำเพื่อความสบายใจล้วนๆ โอเค ส่วนที่เหลือนั้นก็ เราปิดไปก็ได้นะ มันก็แบบแล้วแต่เราว่าจะเปิดเนาะ แต่บุ๋มคิดว่าจริงๆก็อยากปิดแหละ ก็ดูดิ จะไม่อยากปิดได้ไง เสียงอะไรก็ไม่รู้ ทำ trapdoor มาปิดดีกว่า เฮ้ย นี่คือแป๊บเดียวจะได้บ้านแล้วนะคะ นี่คือวันแรก ไม่ใช่สิ วันที่2โอ้ย ตอนนี้อยากได้แค่แกะ ถ้ามีแกะคือบ้านเราเสร็จสมบูรณ์ ภารกิจของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ โอ้ย โอ้ย เสียงมาไม่พักเลยเว้ย ยังไม่ค่ำเลย อย่าเพิ่งทักทายกันดิ เอ้า เรามีไม้อีกตั้ง11แท่งอยู่ในนี้ ตอนนี้อยากได้หินมาก แล้วก็แกะเนี่ยควรมาได้แล้วนะคะ มีหมูแล้ว มีวัวแล้ว เหลือแค่แกะ แค่นั้น มาแล้ว ว้าว โอ้งั้นอย่างนี้แกะไปอยู่ไหนก่อนใช่ไหม มีฝั่งเนี้ยทำให้น้องแกะไหมล่ะ เพราะว่าน้องแกะนี่เป็นตัวแปรสำคัญในการทำที่หลับที่นอนของเรานะคะ เป็นเกาะมั่วๆไปก่อน เป็นเกาะ อุ้ยค่อนข้างจะใหญ่นะเนี่ย ใหญ่เกินไปป้าลูก เพื่อนจะมาอีกกี่ตัว บอกสิ <laughs> ถ้าเพื่อนมาอีกน้อยๆเนี่ยจะไม่เอานะ 6อาจจะไม่พอ โอเค แล้วก็ไปต่อ โอเค ประมาณนี้ได้อยู่ แล้วก็สิ่งนี้
You're gonna run and scream.
โอเค จ้า ไปเจ้าแกะ ไปเข้าอยู่ที่อยู่ของแกไป โอเค แกะมีที่อยู่ ไปต่อค่ะ โอ้ รอบนี้สีแดง ไปลูก ไป มันดื้อ มันน่าจะไม่เดินมาง่ายๆนะคะ ถ้าแกไม่เข้าไป ฉันจะฆ่าแกเอาขนแล้วนะ โอ้ย โห ในเวลาจะมืดมัน โอเค 1.0 คือ เฮ้ย หยุดได้ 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 มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงอ่ะ คือตายง่ายๆเลยเมื่อกี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน มันมีตัวเดียว โอกาสที่จะได้ขนแค่เดียวมันแบบสูงมาก สิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการขน3อัน หมายความว่าอย่างน้อยต้องใช้แกะ2ตัวนะคะ ในการแบบตัดขนแกะมา มืดแล้ว เฮ้ย ออกไปได้ยังไง อ๋อ จากตรงนี้แน่เลย อ่ะ โอเค เจ้าแกะก็คืออยากอยู่ตรงนี้ โอเค งั้นก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน <laughs> อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ง่ายๆ ทีนี้บุ๋มอาจจะ โอเค ล็อกไว้ก่อน ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละ มีเสียง มีเสียง ขึ้นบ้าน โอ้โหย แล้วบ้านเราก็โคตรจะ safety จังหวะนี้ที่ไหน safety ที่สุดเนี่ย ทำอันนี้ก่อน ทำนี้ก่อน ต้อง safety ต้อง safety มากขึ้นอุ้ย slab อันนี้ไม่มี นี่ นี่ ปิดหมดขนาดนี้ บุ๋มว่าบนบ้านก็ปลอดภัยนะ แต่ว่าแค่ไม่มีไฟ <laughs> แค่มืดเท่านั้นเอง โอเค ได้แล้ว แค่นี้แหละ คงไม่โผล่มาตรงนี้นะ มีอะไรเกิดปะ
And you're gonna run.
เก็บของ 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 เผื่อไม่รอดนะคะ อย่างน้อยจะได้มีของที่ยังเหลืออยู่ แต่มันก็โดดได้แหละ ถ้ามันจะโดดอะ <laughs> เอาจริงๆมันก็จะโดดได้อยู่ดี แต่เดี๋ยวเราก็จะย้ายของอะ จะได้เป็นแบบนี้ ปั๊บ จบ โอเค เดี๋ยวต้องจัดระเบียบใหม่นิดนึงนะคะ โอเค อุ้ย ไก่ ไม้ตัวนี้เอาโอ้ย เจ้าหมู เจ้าหมู เสียงน่ากลัวเกิน โอ้ <laughs> เป็นการเล่นที่แบบ หดหู่มาก คืนที่3ใช่ไหมคะเนี่ย หรือคืนที่2 คือหมูอะท้อนกันขึ้นมาแล้วทุกคน หมูแบบไม่ไหวแล้ว รอเช้าแล้วกันนะ <laughs> โอเค เริ่มเช้าแล้วนะจ๊ะ โอเค โอเค จริงๆอะบุ๋มอยากแบบว่า เป็นแนวนี้มากกว่า เอ้า ทำไม เหมือนจะโดนกลั่นแกล้งนิดนึง <laughs> หลุดเฉยเลย มาดิ สักทีดิ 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 <laughs> เกิดที่รั้ว เกิดที่รั้วก็ตายไปดิ ตายดิ ตาย สบายใจ หวังว่าเราฆ่ามันไปแล้วมันจะไม่ยกพวกมาอีกนะ โอเค เจ้าหมู ตกใจหมดเลย โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ปักท็อตคืนหน่อย รู้สึกมืดมาก <laughs> ท็อตหายไปอันนึงคือมืดสุดๆนะคะ ตอนนี้รอแกะมาอีกสักตัวหนึ่งอะคือตอนนี้แกะแบบน้อยเกินแล้วบุ๋มไม่สามารถทำที่ตัดขนแกะได้ไม่อยากเสียแกะไป โอ้ แกะสีม่วง อ้าว ไป คือไม่ซ้ำอย่างนี้แล้วจะทำที่นอนยังไง อ๋อโอเค ขอบคุณ จะเปลี่ยนเฟสสักที ในที่สุดอุปกรณ์หินมาแล้วนะคะ อย่างนี้บุ๋มก็ทำทอสเพิ่มได้แล้วดิ ใช่ปะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวตื่นเต้นมาก จะได้เหล็กใช้แล้วทุกคน จะตัดขนแกะได้แล้ว โอเค มา เอ้ยหนึ่งอันท้วน อ่ะทำที่เผาไว้รอเลย ใช้แค่2อันก็ทำได้แล้วทุกคน มานี้ก็ได้ อะไรเนาะ เอ้ย อันนี้มาทำเป็น นี่เลย ไฟ <laughs> ปักเพิ่ม ปักเพิ่ม บนบ้านบนบ้านบนบ้านต้องมี ปักเพิ่ม แล้วก็ฝั่งนี้ ปักเพิ่ม <laughs> กลางคืนจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปค่ะ โอเค ได้เหล็กมาหนึ่งแล้ว ขออีกแค่อันเดียว มาแล้ว มาแล้ว <sighs> happy ending ที่สุด กล้องอย่าเพิ่งตัดนะ ตอนนี้กล้องบุ๋มร้อนมากค่ะทุกคน เหล็กมีไหม โอ้ โอ้ ตัวนี้ต้องเก็บให้ได้ นี่คืออาหารของเรา ชั้นเลิศนะคะ โอเค อ่ะ ได้วัวเห็ดมาแล้ว แล้วก็เผาได้แล้ว โอเค เราทำที่ตัดขนแกะได้ กี่อัน 2ไม่ได้ ตัวนี้1อัน 2อัน มันจะต้องรออีกนะคะ โอเค กล้องตัดไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน อุ้ย ตกใจ โอเค ไม่เท่าไหร่ แค่ซอมบี้ใส่หมวก ใส่หมวก โอเค โอ้ย กำลังบอกว่าสงบสุข เสียงมาแล้วค่ะทุกคน โอเค ว่าแล้ว แต่ดีนะที่ตีไประเบิดไกลดู ค่อนข้างที่จะเสียหายไม่เยอะนะคะ แกะยังไม่เกิดขนอีกหรอ ช่วงนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ เพราะว่าเรา ได้รับ บาดเจ็บเล็กน้อย No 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 เออ ตายเพราะว่า หนี creeper <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบฮะ แล้วทุกตัวก็อย่าออกมาได้ไหมแล้วบุ๋มซ่อมไม่ทันแน่ๆเลยเนี่ยกว่าจะเก็บเข้ากรงได้แต่ละตัว โอเค amethyst shard มาทำไมนะ กระต่ายเป็นร้อยๆว้ายอีกแล้ว No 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 โอเค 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 ว่าผมควรทำโล่นะคะทุกคน ต้องมีสตินะคะ ไม่งั้นระเบิดใส่บ้านเราอีกแน่ อ๋อ แผ่นดิส แล้วก็ของเต็มไปหมดเลย กล่องอาจจะไม่พอ อันนี้ต้องทำโล่ไว้ก่อน โอเค ไม่ว่าอะไรจะสำคัญ บุ๋มว่าตอนนี้โล่สำคัญสุด แมงมุมมันไม่ทำร้ายเรากลางวันนะคะ เราก็จะขยับ สวย ส่วนตัวนี้ก็ โอเค ไหนก็ไหนๆแล้ว แกบุ๋ม น้องมีขนมาแล้ว ปึ๊บ จุ๊บ หนึ่งอัน หนึ่งอัน อีกสองอัน โอ้ยได้เตียงแล้ว happy มาก แต่ไม่รู้จะนอนได้ไหมนะคะ แต่ว่าได้เตียงแล้วแบบคลาสสิก Minecraft โอเค นี่คือแกะตัวที่ดื้อที่สุดของเรานะคะ แต่ว่า น้องทำให้บุ๋มสามารถนอนได้ โอเค mission complete ค่ะทุกคน วันนี้ถึงแม้ว่าจะตายไป 2-3 รอบนะคะ แต่ว่าเรามีบ้านแล้วเราก็มีเตียงเป็นที่เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบุ๋มด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย